คลิปนี้เราอยู่กับ realme 8 ครับ มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่แบตเยอะกล้องสวยในราคาเปิดตัว 8,999 บาท รุ่นนี้จะเป็นยังไง น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับ เยอะสวัสดีครับ ผมแม็กเองครับ ดีใจมากๆครับที่ทุกคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ realme 8 ครับ มือถือ 1 รุ่นในตระกูล realme 8 Series จาก realme ก่อนหน้านี้แน่นอนผมได้รีวิวเจ้า realme 8 5G ไปในคลิปนี้เราจะมาเอาใจคนที่มองหามือถือ 4G ไม่เน้น 5G กันบ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่าในรุ่นนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอ Super AMOLED แบตเยอะกล้องสวย และที่สำคัญครับสำหรับสายเกมรุ่นนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เรื่องแรกเลยครับที่เราจะมาพูดถึงกันครับ เรามาพูดถึงสเปค มาทำความรู้จักสเปคกันก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเวลาที่เลือกซื้อ smartphone หรือว่าเลือกซื้อมือถือสักรุ่นหนึ่งเนี่ยอันดับแรกจะทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นนี่คือเรื่องของสเปคจะต้องเร้าใจไว้ก่อนกับราคาที่เสียไปใช่ไหมฮะสำหรับสเปคของเจ้า realme 8 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus มาพร้อมกับค่า refresh rate 60 Hz ชิปเซ็ตที่เลือกใช้ครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G95 มี RAM ให้สูงถึง 8 GB ROM 128 GB รองรับการใช้งาน 2 ซิมเพิ่ม Memory Card ได้ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว Dart Charge 30 วัตต์ มาพร้อมกับ Android 11 ครอบทับด้วย realme UI รองรับการใช้งาน 4G รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5G แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมืออยู่ด้านหน้าของตัวเครื่อง ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 4 เลนส์ประกอบด้วยกล้องหลัก 64 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ 8 ล้าน มุมกว้างอยู่ที่ 119 องศา มีเลนส์ macro มาให้ความละเอียด2ล้าน ระยะโฟกัส 4 เซนติเมตรแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ portrait ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้าน กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านนั่นเองครับ ถัดมาเรื่องดีไซน์ครับสำหรับเจ้า realme 8 รุ่นนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์เนี่ยเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่ดีไซน์สวยมาก มีความพรีเมียม มีความลงตัว แล้วก็เหมาะกับคนที่เป็น Gen Z อย่างเรามากๆ รุ่นนี้ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์ล้วนๆนะ ดีไซน์ส่วนตัวผมคิดว่าทำออกมาได้ดีกว่า realme 8 5G เสียอีกสำหรับเจ้า realme 8 ครับในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับได้แก่สี Cyber Black แล้วก็สี Cyber Silver นะครับด้านหลังตัวเครื่องอันนี้ผมจะต้องขอชมนะครับเพราะว่ามีการออกแบบได้ทันสมัยเหมาะกับ Gen Z แล้วก็มีความพรีเมียมลงตัวมากๆ การวางตำแหน่งกล้องต่างๆ อะไรหลายๆ อย่างเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีและเชื่อว่าเรื่องของดีไซน์รุ่นนี้จะต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับด้านหลังตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมกับฝาหลังแบบ glossy แล้วก็มีการเล่นเฉดสีแบบ two-tone ด้านหลังนะครับจะมีคำว่า Dare to Leap สลักเอาไว้หรือว่าคำว่ากล้าที่จะก้าวกระโดดสลักเอาไว้นะฮะบริเวณด้านหลังครับมีตำแหน่งของกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 4 เลนส์แล้วก็ มีตำแหน่งของไฟแฟลชตัวเครื่องจะมาพร้อมกับฝาหลังแบบ glossy แล้วก็ตรงบริเวณคำว่า Dare to Live เนี่ยจะมีการเล่น texture เวลาสะท้อนแสงก็จะออกเงาเงารุ้งๆนิดนึง มีโลโก้ realme สลักเอาไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าหน้าจอก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่เวลาที่เราใช้งานก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็รวดเร็วมากๆ ในส่วนของตัวเครื่องด้านขวาครับในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power นะครับด้านบนมีตำแหน่งของไมโครโฟนตัดเสียงนะครับส่วนด้านซ้ายจะมาพร้อมกับสล็อตใส่ซิม ซึ่งรองรับการใช้งาน 2 ซิมเพิ่ม Memory Card ได้ ด้านล่างมีตำแหน่งของพอร์ตการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูฟัง 3.5 ไมโครโฟน พอร์ตชาร์จแบบ Type C แล้วก็ลำโพงหลักระบบรักษาความปลอดภัยในรุ่นนี้นอกจากจะสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแล้ว ก็ยังรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วยนะจ๊ะต่อมาเรื่องของหน้าจอแสดงผลกันบ้างครับแน่นอนครับสำหรับเจ้า realme 8 รุ่นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของหน้าจอแสดงผล ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นหลักๆ ของมือถือรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ในเรื่องนี้นะครับรุ่นนี้แน่นอนมาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้ว เป็นจอ panel แบบ Super AMOLED ความละเอียดที่ Full HD Plus แล้วก็มาพร้อมกับค่า refresh rate 60 Hz เรื่องของสีสันหน้าจอหลังจากที่ผมได้เอาไปลองใช้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าสีสันหน้าจอสวยนะ สวยตามแบบฉบับของจอ Super AMOLED นะครับสีสันสดใส แสดงสีดำได้มืดสนิทนะฮะแล้วก็ความสว่างเวลาที่เราเอาไปใช้งานกลางแจ้งก็สามารถสู้แสงได้สบายๆนะครับเรื่องของหน้าจอรุ่นนี้ครับด้านหน้าหน้าจอด้านบนนะครับจะมีตำแหน่งของติ่งเล็กๆ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ในส่วนของขอบจอด้านล่างก็ถือว่ามีการออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับขอบจอออกแบบมาได้บางมากๆ การรับชมคอนเทนต์ต่างๆครับในส่วนของการรับชม YouTube นะครับอันนี้น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบดู YouTube แน่นอนเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ลองนะครับในรุ่นนี้รองรับการรับชม YouTube เป็นแบบ HDR แล้วก็สามารถที่จะรับชม YouTube ได้ความละเอียดสูงสุดถึง 2K เลยทีเดียว ความละเอียดสีสันหน้าจอ ถือว่าโดยรวมทำออกมาได้ดี แล้วก็เหมาะกับคนที่เน้นใช้งานดูคอนเทนต์ผ่าน YouTube แน่นอนสำหรับการรับชม Netflix ครับในรุ่นนี้เท่าที่ผมได้ลองนะครับต้องบอกเลยว่าส่วนตัวผมคิดว่าเหมาะมากๆ เพราะว่าเรื่องของการรับชม Netflix ครับรุ่นนี้รองรับการรับชม Netflix เป็นแบบ Full HD นะครับแล้วก็เรื่องของการรับชม Netflix สีสันที่ได้ ความสดความคมชัดที่ได้โดยรวมถือว่าโอเค แล้วก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆแน่นอน ต่อมาเรื่องของการทัชเรื่องการทัชเท่าที่ผมได้ลองนะครับในรุ่นนี้เนี่ยถ้าเน้นเรื่องความแม่นยำส่วนตัวผมคิดว่าทำออกมาได้ดีนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแอบเสียดายนิดนึงนะฮะก็คือเรื่องของค่า refresh rate หน้าจอซึ่งยังเป็น 60 Hz อยู่ รุ่นนี้ให้หน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED มา ถ้าใส่หน้าจอ 90 Hz ผมว่าการใช้งานโดยรวมเนี่ยน่าจะลื่นไหลแล้วก็ดู smooth มากกว่านี้ เรื่องของผลคะแนนต่างๆ รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามีผลคะแนนโดยรวมค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนรุ่นนี้ถ้าพูดถึงสเปคจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G95 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตระกูล G แน่นอนอยู่แล้วครับว่าขึ้นชื่อเรื่องของการเล่นเกมแน่นอนคะแนนระดับนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเน้นเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าเล่นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าเพียงพอแน่นอน รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 แล้วก็มาพร้อมกับ realme UI เวอร์ชันล่าสุด เท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับ การใช้งานต่างๆ อย่างเช่น การเปิดโหมดกลางคืนนะครับ หรือว่าการใช้งานหน้าต่างลอย การแบ่งหน้าจอโคนองค์โคนแอปนะครับ หรือว่าในส่วนของเกมสเปคในรุ่นนี้ก็มีใส่มาให้ การใช้งานโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าลื่นไหลในระดับหนึ่งนะครับเวลาที่เราใช้งานลากฟีด Facebook TikTok หรือว่า Instagram ก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็เท่าที่ได้ลองใช้ยังไม่เจออาการค้างแล้วก็อาการหน่วงเลยนะครับ เรื่องการเล่นเกมครับรุ่นนี้นะฮะเท่าที่ผมได้ลองนะครับ ผมมีติดแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้อยากจะแจ้งให้เพื่อนๆรับฟังกันนิดนึงก็คือเรื่องของการอัดหน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจอ ในรุ่นนี้รองรับการอัดหน้าจอเพียงแค่ 1080 แบบ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับ ใครที่ต้องการอัดหน้าจออาจจะต้องไปพึ่งแอปอัดหน้าจอมาใช้งานกันสักนิดหนึ่ง เรื่องการเล่นเกมผมได้ทดสอบอยู่ราวๆประมาณ 4 เกมนะครับ ผมทดสอบเกม PUBG ในรุ่นนี้เรื่องของการเปิดภาพกราฟิกนะครับสามารถเปิดได้สูงสุดอยู่ระดับ HD frame rate สูง ส่วนสมดุลกับระดับราบลื่นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปิดได้ frame rate ระดับ Ultra นะครับหลังจากที่ได้ลองเล่นก็ถือว่ามี frame rate ดี การ touch แม่นยำแล้วก็ในส่วนของการใช้งาน gyroscope โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้าง smooth แล้วก็ถ้าใครที่เน้นเล่นเกม PUBG Mobile บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับการเข้า scope การ touch ซ้าย touch ขวาก็ไม่รู้สึกหนืดมือสำหรับ Cookie Run Kingdom ครับอันนี้เท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับโดยรวมต้องขอชมเลยนะครับว่าในรุ่นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเป็น smartphone หนึ่งรุ่นที่เล่นเกม Cookie Run Kingdom ได้ดีมากๆ ผมลองเปิด Effect Skill แล้วก็เปิดใช้งานเป็นแบบ 60 เฟรมนะครับในช่วงที่เข้าไปในส่วนของโหมดการโจมตีหรือว่าการต่อสู้แบบกลุ่มเนี่ยนะฮะ frame rate ที่ได้จะอยู่ราวๆประมาณ 30 จนถึง 58 เฟรม ซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นในส่วนของโหมดสร้างบ้านเนี่ยอาจจะมี lag ๆนิดนึง แต่ก็ถือว่ายังพอรับไหว แต่ถ้าใครที่เน้น Cookie Run Kingdom จริงๆ ในรุ่นนี้นะครับถ้าเน้นเอาไปบอทรับประกันเลยว่าถูกใจแน่นอน ในส่วนของ Garena Free Fire ครับเท่าที่ผมได้ลองนะครับในรุ่นนี้เนี่ยนะฮะสามารถเปิด frame rate สูงได้ สามารถเปิดภาพกราฟิกสูงสุดได้ เท่าที่ได้ลองสำหรับ Garena Free Fire รุ่นนี้ส่วนตัวผมคิดว่าสอบผ่านนะเล่นเกม Garena Free Fire ได้สบายๆนะครับคิดว่าในรุ่นนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้ดีกว่ามือถือที่ใช้ชิปเซ็ตอย่าง MediaTek Helio G90T ด้วย P95 นะครับในรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองเนี่ยนะฮะถ้าเทียบกันกับมือถือที่ใช้ชิปเซ็ตที่ผมพูดมาเนี่ยผมว่าส่วนตัวผมคิดว่า frame rate โดยรวมค่อนข้างลื่นเท่าที่ลองเกม Free Fire นะครับเปิดภาพกราฟิกสูงๆอัดหน้าจอไปด้วยหันซ้ายหันขวาก็รู้สึกไม่หนืดมือแล้วก็ frame rate ที่ทำออกมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเกมต่อไป เกมสุดท้ายนะครับเกมนี้ไม่ทดสอบไม่ได้ก็คือเกม RoV เท่าที่ได้ลองนะครับในรุ่นนี้สามารถเปิด frame rate สูงได้นะครับก็คือ 60 เฟรมแล้วก็ frame rate ที่ได้ก็ต้องบอกเลยว่านิ่งมากนะครับผมอัดหน้าจอไปด้วยแล้วก็ลองเล่นไปด้วยนะครับ frame rate ที่ได้อยู่ราวๆประมาณ 59 60 61 ประมาณนี้ช่วง all skill อาจจะตกมาประมาณ 59 บ้างแต่ว่าโดยรวมเท่าที่ได้ลองก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม ROV แบตเตอรี่นะครับหลังจากที่ได้ทดสอบเล่นเกมราวๆประมาณ 1 ชั่วโมงแบตจะกินอยู่ราวๆประมาณ 14% แล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับถ้าอัดหน้าจอไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ราวๆประมาณ 42 องศานะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เล่นเกมดีแล้วก็ควบคุมความร้อนได้ดีแบตก็ถือว่าค่อนข้างอึดนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้แน่นอนครับตามสเปคนะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มาพร้อมกับระบบชาร์จไว Dart Charge 30 วัตต์นะครับเรื่องการชาร์จแบตรุ่นนี้ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ชาร์จแบตไวนะส่วนตัวผมคิดว่าโอเคเลยโอเคกว่าในรุ่น realme 8 5G ด้วยเวลาชาร์จเท่าที่ผมลองชาร์จตั้งแต่ 10% จนถึง 100 นะครับจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณชั่วโมงนิดๆเกือบ 2 ชั่วโมงประมาณนี้ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ช้ามากแล้วก็ไม่เร็วมากอยู่ในเกณฑ์กลางๆส่วนเรื่องการใช้งานในรุ่นนี้ถามว่าถ้าเน้นใช้งานทั่วไปเล่นเกมบ้าง 1 วันไหวไหมเท่าที่ลองใช้นะครับ1วันอาจจะไหวแต่ว่าถ้ากลับบ้านจริงๆเนี่ยแบตน่าจะเหลืออยู่ราวๆประมาณ 20% ถ้าเพื่อนๆใช้งานประมาณ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มแต่โดยรวมนะครับเท่าที่ได้ลองก็ถือว่าแบตก็โอเคแหละอาจจะไม่ได้อึดมากแต่ก็ถือว่าใช้งานได้เกือบทั้งวันสำหรับการใช้งาน Wi-Fi ครับรุ่นนี้นะฮะจะรองรับการใช้งาน Wi-Fi แบบ 5G นะครับเท่าที่ผมได้ลองนะครับในรุ่นนี้นะครับรองรับการจับสัญญาณ Wi-Fi ได้สูงสุดดาวน์โหลดอัปโหลดจะอยู่ราวๆประมาณ 300 เมกก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแล้วก็คิดว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งาน Wi-Fi ที่สามารถดาวน์โหลดอัปโหลดได้ขนาดนี้ถามว่าการจับสัญญาณ Wi-Fi เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าอยู่ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 3 เนี่ยถ้า Wi-Fi ของเพื่อนๆอยู่ชั้น 2 เนี่ยก็พอที่จะรับได้นะครับแต่ว่าสัญญาณอาจจะไม่ได้แรงมากมายสักเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ชั้นเดียวกับ Wi-Fi บอกเลยว่าถ้า Wi-Fi เพื่อน500 เมกหรือว่า1กิกรับได้ 300/300 สบายๆต่อมาอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับซึ่งแน่นอนในรุ่นนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพจะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 4 เลนส์แล้วก็กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านเนาะกล้องหลังแน่นอนครับตามสเปคจะมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านมีเลนส์มุมกว้างมาให้ 8 ล้านแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ macro ระยะ 4 เซนติเมตรแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ portrait แบบขาวดำมาให้นะครับโหมดการถ่ายภาพทั่วไปโดยรวมถือว่ามีมาให้เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งหรือว่าการถ่ายภาพวิดีโอนะครับการถ่ายโหมด portrait ก็สามารถปรับเอฟเฟกต์ต่างๆได้เยอะมากนะครับส่วนการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆสามารถถ่ายวิดีโอแบบ duo กล้องหลังไปด้วยกล้องหน้าไปด้วยก็สามารถที่จะทำได้มีโหมด Pro มาให้มีการถ่ายพาโนรามานะครับมีการถ่าย portrait แล้วก็เรื่องการถ่ายภาพกลางคืนก็มาพร้อมกับโหมด Nightscape มาให้ด้วยนะครับเรื่องการถ่ายภาพคุณภาพถามว่าเป็นยังไงบ้างเท่าที่ได้ลองโดยรวมถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นในราคา 8,000 จนถึง 9,000 ที่ส่วนตัวผมคิดว่าถ่ายภาพสนุกนะครับโดยเฉพาะการถ่ายในมุมกว้างซึ่งต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็เรื่องการถ่ายภาพต่างๆ white balance skin tone contrast dynamic ภาพนะครับว่าจะเป็นการถ่ายโหมด auto หรือว่า HDR โดยรวมถือว่าทำออกมาได้คุ้มค่าตัวว่าจะต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอน อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องการอัดวิดีโอในรุ่นนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโอเคมากๆโอเคกว่าในรุ่น realme 8 ที่ผมเคยรีวิวไปกับในรุ่นที่เป็น 5G รุ่นนี้เรื่องการถ่ายวิดีโอครับเพื่อนๆสามารถอัดวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดถึง 4K แล้วก็สามารถอัดวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ 1080p แบบ 60 fps การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้เท่าที่ได้ลองก็ส่วนตัวผมคิดว่าโอเคนะถ่ายวิดีโอได้ระดับที่ใช้ได้เลยเอาไป Vlog สบายๆนะครับแล้วก็เรื่องการถ่ายวิดีโอนะครับก็จะมีในส่วนของการเปิดโหมดกันสั่นมาช่วย ภาพที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆต่อมาครับผมสำหรับกล้องหน้านะครับเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยนะครับเท่าที่ผมได้ลองนะครับกล้องหน้าโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ skin tone สวยมีโหมด beauty มาให้เราได้ปรับแต่งเยอะนะครับกล้องหน้าสามารถถ่ายในส่วนของโหมด portrait ได้ความเบลออย่างนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็กล้องหน้าก็จะมีในส่วนของการเซลฟี่กลางคืนด้วยโหมดการใช้งานต่างๆ ก็มีมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ timelapse วิดีโอนะครับ slow motion วิดีโอการเซลฟี่พาโนรามาแล้วก็การถ่ายวิดีโอแบบมุมคู่นะครับมุมมองแบบคู่เหมือนกับกล้องหลังในรุ่นนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ในส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับรุ่นนี้กล้องหน้าจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p เรื่องของวิดีโอโดยรวมคุณภาพก็ถือว่าโอเคนะครับตามที่ทุกคนเห็นโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับการรีวิว realme 8 รุ่น 4G นะครับโดยรวมถือว่าเป็น smartphone หนึ่งรุ่นในราคา 8,000 ที่ผมคิดว่าโอเคนะหน้าจอสวยหน้าจอใหญ่แบตเยอะสเปคก็โอเคนะครับไอเกมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับดีไซน์สวยกล้องสวยถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงถึง 4K นะครับกล้องหน้า skin tone ดีมากแต่ว่ามีข้อติเพียงเล็กๆน้อยๆก็คือเรื่องของหน้าจอถ้าใส่หน้าจอมาเป็นแบบ 90 เฮิร์ตซ์เนี่ยผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้กับใน range ราคานี้นะครับถือว่าเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับใครที่ไม่เน้นการใช้งาน 5G จะได้มือถือ 4G ของ realme รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำมาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคเรื่องของกล้องเรื่องของอะไรต่างๆที่มีมาให้ฟีเจอร์แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างครบรับประกันเลยว่ามือถือรุ่นนี้ถ้าที่ไปซื้อใช้ในราคา 8,999 บาท จะต้องถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนในคลิปนี้นะครับผมแม็กคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากไว้กันครับสำหรับเจ้า realme 8 วางจำหน่ายแล้วในราคา 8,999 บาทยังไงก็ไปหาซื้อกันนะครับตามช็อปต่างๆตามตัวแทนต่างๆของ realme สำหรับคลิปนี้ผมแม็กคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ